โอ้มาตรฐานอยู่ครับมาตรฐานอยู่ครับ เป็นปลาดุกล้วนเลยครับ อย่างนี้เนาะ โอ้ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้สุดยอดเลยครับหลังนี้เนาะ ดินเสายามดีครับ พาพี่น้องมายามรอบสองนะครับเนาะแรงวันที่18ตุลาคมเนาะครับเนาะ กะมารอบสองครับพี่น้องมื้อนี้ครับ มาเบิ่งนำกันครับ รอบแรกผมสรุปผลงานไปแล้วเนาะครับเนาะคลิปมันสิยาวเกินไปครับผมก็เลย มาเบิ่งรอบสองครับพี่น้อง อันนี้ก็เอาถังสีมานำคือเก่าแล้วครับ นี่ก็เป็นปลาสองตัวครับที่ผมจับไว้เนาะ มันบืนครับไปครับเบิ่งแยงแรกนำกันครับแยงนี้เนาะ เป็นไงครับพี่น้อง ส่งคือสิมีแต่ปลาหมอนะครับ โอ้หลุดออกไปเลย เข็งลายเติบอยู่ครับ ถือหลายเติบครับ ปลาหมอเนาะ ก็มีปลาดุกน้ำแน่อยู่ดอกครับ โอ้ ปลาหมอทั้งปลาดุกครับพี่น้อง ถือว่าใช้ได้ครับเนาะ รอบสองครับ เอาหมกหอยออกก่อนครับ ไปครับมันแยงไว้ก่อนครับ บนแยงนี่ครับ โอ้ปลาดุก หลายเติบอยู่ครับพี่น้อง โอ้มาทานอยู่ครับมาทานอยู่ครับ เป็นปลาดุกล้วนเลยครับ อย่างนี้เนาะ นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ สุดยอดเลยครับหลังนี้เนาะ ดินเสายามดีครับ ผ่านเลยครับพี่น้องเนาะตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้ชุดนี้ ตัวละงามใส่ได้อยู่ครับ บืนตัวหนึ่งครับพี่น้อง เก็บเอาหมองมันบืนขึ้นมาครับ ไปครับเบื้องหลังอันนี้ครับ เบื้องครับหลังนี้เนาะ ได้ครับ ถูกแนวบ่เนาะ ถืออยู่ครับหอมบัวลายมันเลยครับ แต่ว่าก็ลงอยู่ครับ บ่ลงคือทอหน่อยเนาะครับเนาะ ทอใหญ่ ลงอยู่แต่ลงบ่หลายคือทอหน่อยครับ เป็นไรครับทอนี่ จะมีลงแน่อยู่ครับ เป็นปลาดุกหน่อยนะครับเนาะ บ่หลายปานใดครับลงอยู่ ปลาหมอครับมันปลาดุกเนาะ นี่ก็บ่ทันลงปานใดดอกครับ ไปครับ รอบสองครับแยงนี่เนาะ เบิ่งครับพี่น้อง เป็นไดเนาะ รอบแรกก็ได้หลายเติบอยู่ครับ รอบสองบ่ปานใดเด้อพี่น้องเด้อ สองครับ ต้องลองเบิ่งรอบ แจ้งครับ หนาสิลงอยู่เนาะ แต่ว่าเห็นปลามาทอด โอ้หินเน่างูเลยพี่น้อง ไปครับ เบื้องหลังนี่ครับ ปลาบืนขนาดนี้พี่น้อง โอ้ ก็ได้อยู่ครับเนาะ รอบสองก็พอได้อยู่ แต่ว่าก็บ่หลายคือรอบแรกครับ ก็พอได้อยู่เดี๋ยวต้องมาเบิ่งรอบ แจ้งครับ ครับก็ได้เติมกันอยู่ครับ ถือแน่อยู่ครับเนาะ นี่พอได้อยู่พี่น้อง เบิ่งครับเบิ่งผลงานเหมือนกันครับ นี่เนาะ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับเนาะ ถือว่าผ่านอยู่ครับหลังนี้ ครับ มันไปก่อนครับพี่น้อง ลงมาแล้วครับพี่น้อง โอ้ ถ้าฝนตกกับไทยบ่ได้แล้วครับ ยันกล้องเปียกเนาะ ฝนหน่อยลงมาแล้วครับ เนียงนี่เนาะ อุ้ยปลาคออยู่ทั้งรุมครับหมกหลายเลยเนาะ บ่ได้เอาสมองมาแทงนำครับ เบิ่งในแยงครับก่อนครับ แยงกับพอได้อยู่ครับ เนาะ นี่นะครับ ตรงนี้ก็พอได้อยู่ครับ แต่ว่าบ่หลายเนาะ แยงที่สองครับ ปลายังลงอยู่ครับโอ้พอได้อยู่ครับเนาะ ปลาดุกล้วนๆเลยครับ อ๋อ ตัวงามอยู่ครับเนาะ พอเบิ่งอยู่ครับ หอยมีทั้งปลาเลยครับ หอยก็น้อยใหญ่ขนาดเนาะ ไปครับ เบิ่งครับ ฝั่งนี้เนาะ โอ้ เสียรถเสียซะ กำลังสิลงครับ ยัง ถืกบ่เนาะ โอ้ บ่มีเลย ไปครับ จั่งใดครับ ทางนี้เนาะ ปลาดินขนาดเลยพี่น้อง ก็ลงอยู่เนาะครับเนาะ แต่ว่าก็บ่ทันหลายคือรอบแรกครับ อาจสิบ่หลายคือรอบแรกเนาะครับเนาะ แต่ว่าลงอยู่ครับ อ๋อ พอได้อยู่ครับหลังนี้เนาะ ก็ถืกแน่ครับ นี่อยู่ เจ้ากำลังเริ่มแตกออกมาแล้วครับ แจ้งเนาะ เริ่มพากันมายามแล้วครับ ไปครับ เบิ่งหลังข้างหน้าครับ เบิ่งครับ หลังนี้ โอ้ บีดเข้าไปข้างในนะครับ โอ้ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ โอ้ตัวนี้อยู่ครับรอบนี้ มีเติบอยู่ครับ ครับ ชุดนี้ก็รอบนี่ก็ตัวใหญ่คือควรอยู่ครับ ต่อไปครับผม เป็นไงครับยังไง อ๋อมีอยู่ครับแต่ว่าบ่หลายปานใดเนาะ จะเป็นปลาน้อยๆครับโอ้ บ่ใหญ่ปานใดครับ ตัวน้อยนะครับเนาะ อ่ะครับ ก็ได้ตื่มกันอยู่เนาะ ไปครับผม นี่เป็นไดครับ โอ้ พอนะครับเนาะงามเลย จังใดครับปลาบ่ลงเนาะ ผมว่าหรือว่าคนยามบ่ ว่าคนยามก็บ่แม่นครับ ตั้งบ่ตื่นมาก็บ่เห็นไฟผู้ใดเนาะ ยังนี่ก็ได้อยู่ 5-6 ตัวครับ ไปครับ ของเฮามื้อนี้ครับ ครับ มื้อนี้ก็หมานเติบครับพี่น้อง นี่ก็เป็นแยงที่ยามหม่องหั้นเนาะ ผมเอากะปูถิ่มออกเบิดแล้วครับเนาะ อันนี้ก็เป็นผลงานที่ยามมาเมื่อคืนเนาะครับเนาะ ก็ได้หลายเติบอยู่ครับ ถือว่าโอเคอยู่เนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง นี่เป็นปลาดุกเนาะครับ ปลาดุก ปลาหมอครับ หลายปลาอยู่ครับพี่น้อง เป็นปลารวมๆ ครับมื้อนี้ ก็ถือว่าหมานครับผม อ่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สิเอาออกเมือแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องออกเมือบ้านแล้วเด้อครับ บัดนี้